ผีตาโขนตอนที่ 38 เทิดไท้บังคับพิมพ์รักขึ้นรถและขู่เอาปืนจี้เพื่อชิงเงิน2 ล้านบาท พิมพ์รักทั้งโกรธทั้งกลัว แต่จำต้องยอมปล่อยให้เขาแย่งไปโดยไม่มีทางสู้ ขณะเดียวกันลิตาในร่างเทียนพิสุทธิ์ที่อยู่ในโรงพยาบาลยังเสียใจจากการสูญเสียลูกในท้อง จิตใจย่ำแย่ เธอประกาศแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมไปไหนจนกว่าพิมพ์รักและเทิดไท้จะได้รับผลกรรม พลับพลึง ลุงบุญ และราเชน พยายามหาทางช่วยเทียน แต่ยังไม่พบกำไลหางช้างที่เคยใช้คุ้มครองวิญญาณ ทุกคนกลัวว่าหากขืนบังคับมากไป เทียนอาจเป็นอันตราย จึงจำต้องปล่อยไว้ก่อน ลีตาในร่างเทียนออกจากโรงพยาบาล เพื่อไปเฝ้าฉัตรบรรณที่ยังไม่ฟื้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาก็พบว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่เทียนแต่คือลิตา ความตกใจและสับสนทำให้เขาขอให้เธอหยุดทำร้ายเทียน แต่กลับยิ่งจุดไฟความแค้นในใจลิตามากกว่าเดิม